จ้า กินส้มตำจ้า นี่ค่ะส้มตำยั่วๆจ้า
สวัสดีครับ
มีผักกาดหอมผักชีลาว มาเลยค่ะลุยกันเลยค่ะ แซ่บๆด้วยกัน แล้วก็มีไข่ต้มค่ะ นี่จ้าไข่ต้ม ทำให้น้องกัน แล้วก็ข้าวเหนียวร้อนๆนึ่งเองด้วยค่ะ ข้าวเหนียวที่มันซื้อมาแล้วมันกินไม่หมดอ่ะต้องมาอุ่นใหม่ เสียดายข้าว กินไม่หมด แฉะมันแฉะ ข้าวมันแฉะ มาค่ะลุยกันเลยค่ะหยิบเลยเอามือหยิบเลยค่ะจะได้อร่อย นี่ค่ะ ตีนเย็นจัง ข้าวเหนียวติดมือ กินแบบนี้มันจะอร่อยส้มตำ กินทีละเส้นไม่อร่อย ปลาทอด กินอะไรก็ต้องให้ลูกกินก่อน เข้าใจไหมครับ
อืมอร่อย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ ช่องน้องปันนัท Channel นะคะ ไปเนาะ ถ้าไม่เผ็ดก็ไม่ต้องหยิบเยอะ พริกแห้งไม่ใช่ว่าไม่เผ็ด ไข่10 กว่าเม็ด ทำไปด้วยกัน
แม่ แม่ ปิดเน็ตก่อนเดี๋ยวว่ามันโทรมา
ไข่ ดูเหมือนจะไม่สบาย
นะขออนุญาตนะคะแป๊บนึง
ทำอะไรอ่ะ ไม่ต้องยุ่ง
ปิดเน็ต
เอา ถ้าปิดแล้วคือเขาไม่โทรแล้วนะ
ใช่โทรมาไม่ได้ อย่าลืมเปิดเน็ตอะแม่ บ้า
เอาแม่ด้วยขวดเล็ก
นี่น้ำหนู
ก็พริกอ่ะ เป็นน้ำแข็งแล้วเหรอ
แต่
ตั้งแต่เมื่อเช้า
ดูก่อนให้ฉันมา
ไม่เป็นไวจังน้ำแข็ง จะออกไปขายของเมื่อเช้าเอาน้ำเข้าตู้เย็นตี 5แป๊บเดียวเป็นน้ำแข็งละ
นั่นหนูว่าแล้วต้องโทรมา โดมีอะไร
บอกเขาอย่าเพิ่งโทรได้ไหม
โด
อย่าเพิ่งโทรมาได้ไหม
ว่า เดี๋ยว6 โมงเล่นกับเราได้ปะล่ะ6 โมง
แอนก็บอกเขาไปอ่านหนังสือก่อน
เดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ไปธุระ
ชีลาวค่ะ
เดี๋ยวเราไปแฟร์ เดี๋ยวแค่นั้นแหละเจอกัน เจอกันเจอกันเพื่อนบ๊ายบายเจอกัน
อันนี้มากินให้เสร็จ ไข่ต้ม
อังกูลียามันปีนะอร่อยเหลือเกินนะครับพี่น้องนี่ครับ แล้วก็ไข่ต้มครับตักไข่ต้มมาเลย
เดี๋ยวขวดน้ำหง เผ็ด ชื่นใจ ใช่ไหมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ ช่องน้องกันนะ Channel นะคะ ช่องเล็กๆค่ะ รักก็เข้ามาดูไม่รักก็ผ่านนะคะ เนี่ยค่ะ แซ่บ แซ่บไหม
ไม่มีความเผ็ดเลย หวาน
อร่อยมาก
เขาบอกว่ามะระหวานครับผม
มะระที่ไหนบ้าง จ้าแม่น้องกันมาขายของขายหมดเกลี้ยงเลยค่ะขายยำหมดเกลี้ยงเลย ไม่เหลือเลย แต่คิดอยากส้มตำเผ็ดๆหายง่วง แก้ง่วง จ้ะ ปลาทอดก็อร่อย
มันจะมีขนมสด
ขนมอะไรนะ
ขนมสด
แต่ไม่ได้กินส้มตำอ่ะ แต่เช้านี้ กินนิดเดียว ไม่น่ารัก อันนี้นะ กินแต่ไข่เหรอ
กินอยู่แต่ส้มตำ เออ ไม่ร้อน
ต้องกินข้าวด้วยนะ เดี๋ยวแสบท้อง
คำเตือนนะครับ
ย่าบอกว่าอะไร
คำเตือนครับ
เคี้ยวหมดปากนะครับ
ถ้าเรากินของเผ็ดเนี่ย ให้เรากินของลงท้องก่อนเพื่อให้แบบ ให้ท้องมันแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ กันตายอะ ใช่
มี
เพราะว่า ใช่ เขาบอกว่าถ้าไม่กินข้าวแล้วมากินของเผ็ดอาจจะตายได้
เดี๋ยวว่าต้องหาอะไรรองท้องก่อน
ใช่
ไม่งั้นกินเผ็ดมันจะทำให้ปวดท้อง
ถึงตายได้เลยแหละ
สุดยอดเลยครับ อย่างอื่นไม่ต้องพูดถึงครับ คำใหญ่ๆ เลยครับ ตามด้วยข้าวเหนียวครับ
อืม
เอาละลูก ฝากช่องเลย ปิดกด
ก็สำหรับคลิปนี้ครับ
พูดเลย
สำหรับคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับ ช่องน้องกันนะ Channel นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
เจอกันคลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบาย